สวัสดีค่ะ วันนี้ไอรินก็จะพาไปชมกันนะคะ ว่าโปรโมชั่น Free All ของเราให้อะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อื่นต้องรู้ก่อนนะคะว่า Free All คืออะไร Free All คือการฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะ และใครบ้างที่จะได้รับโปรโมชั่นนี้ ก็คือทุกคนที่ชำระเงินจองพร้อมกับทำสัญญานะคะ จะได้รับสิทธิ์นี้ไปทันทีเลยค่ะ เราให้ฟรีอะไรบ้าง ฟรีที่หนึ่งฟรีค่าเงินส่วนกลาง หนึ่ง ปี สี่สิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ฟรีที่ สอง ฟรีค่าเงินกองทุน ห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรเราก็ฟรีให้ ฟรีที่ สาม ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ ฟรีที่ สี่ ฟรีค่าจดจำนองสำหรับบริการสินเชื่อธนาคารนะคะ นอกจาก Free All แล้วเรายังมีส่วนลดสูงสุดให้ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ รีบมากันเลยนะคะ ติดต่อตรงนี้เลยค่ะ